สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ นี่โรงแรมราวินทราบริดจ์โฮเทลแอนด์สปานะคะ โรงแรมระดับ 4 ดาวครึ่งนะคะ วันที่เข้ามาพักก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ กดห้องพักไม่เต็มนะคะ ห้องพักมีค่อนข้างจำนวนเยอะนะคะ ก็จะมีพี่พนักงานมารับนะคะ มี เอากระเป๋าขึ้นล็อบบี้ ทางเดินไปก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำสระใหญ่มากนะคะสองสระแล้วมีสระเด็กอีกสระหนึ่งนะคะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ห้องพักก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องอาบน้ำสำหรับแยกนะคะ อาบน้ำแยกแล้วก็มี อ่างอาบน้ำนะคะ อ่างอาบน้ำมี โต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นเตียงสองเตียงแบบนี้นะคะ เนี่ยเด็กๆก็จะวิ่งสนุกสนาน เปิดไปด้านหลังระเบียงก็จะเป็นระเบียงห้อง ระเบียงห้องเราก็จะเจอสระว่ายน้ำนะคะ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำ บรรยากาศดีมากๆนะคะ เด็กๆก็จะชอบ หลังจากที่ดูบริเวณรอบๆเราก็มาดูสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำคือจะแบบเป็น the best มากสวยมากนะคะ สระว่ายน้ำเขาออกแบบได้สวยมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นทางเดินนะคะ เป็นสวน สวนธรรมชาตินะคะ เป็นทางเดินไปเชื่อมไปอีกสระว่ายน้ำอีกอันหนึงนะคะ ที่เป็นวิวทะเลนะคะ ตัวนี้ขณะที่เราเล่นที่สระว่ายน้ำเราสามารถมองวิวทะเลได้นะคะ แล้วก็เชื่อมไปที่หาดนะคะ ที่นี่จะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ ก็จะมี บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็เล่นกัน จะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ ที่หาดก็จะมีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้สำหรับ นั่งกินลมชมวิวที่หาดนะคะ หลังจากที่เราเดินชมบรรยากาศแล้วเราก็จะมาเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆเล่นน้ำกันนะ บรรยากาศโดยรอบสระว่ายน้ำวิวทะเลนะคะ ตัวนี้ สระว่ายน้ำอันนี้ก็จะความลึกอยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะคะ ถึง120 เซน แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กที่เป็นสระแบบเบบีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยด้านหลัง ทางตรงข้ามห้องอาหารก็จะมี สำหรับรีแลกซ์ก็จะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะคะฟิตเนส ห้องสำหรับเด็กๆนะคะ ห้องของเล่นนะคะ ห้องสำหรับพัฒนาการเด็กก็มีนะคะ นวดก็มีนะคะ นวดสปาอะไรต่างๆก็มี เดี๋ยวเรามาดูมื้อเช้ากันนะคะ ที่มีชื่อเสียงหน่อยของที่นี่ก็จะเป็นปาท่องโก๋นะคะปาท่องโก๋ที่มีความกรอบ ทอดสดใหม่นะคะก๋วยเตี๋ยวติ่มซำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอาหารหลายรูปแบบหลายสัญชาตินะคะ ก็ เลือกชมเลือกหาได้เลยนะคะ อาหารมีเยอะหลากหลายสัญชาตินะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ ที่นี่ก็จะมีพวกโซนขนมปังซีเรียลนะคะ เนี่ยเด็กๆก็จะชอบนะคะ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ หลายๆสไตล์นะคะ เมนูไข่ที่ อะไรที่เป็นเมนูไข่ต่างๆ สามารถสั่งได้นะคะ และรอรับได้เลย แต่ว่าจะเสียเวลารอนานนะคะ เราก็เลือกอาหารที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ แค่นี้เด็กๆก็ สำหรับสายกินก็ <laughs> ว้าวนะคะ ว้าวนะ ชอบนะ เด็กๆเขาโอเคมากนะคะ เพราะเขาไม่รู้สึกกดดันว่าจะต้องกินแค่นี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากกินอะไรก็ได้ อาหารมีให้เลือกหลากหลายนะคะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ เนี่ยมีซีเรียลนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะชอบนะคะ ส่วนเมนูอาหารเราก็จะเลือกที่เป็นสำเร็จรูปเลย เพราะว่าจะไม่รอ เพราะว่า คนเยอะลูกค้าเข้าเยอะ แล้วก็ต้องต่อแถวนานนะคะ มีเบคอนมีอะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ค่อนข้างคลื่นค่อนข้างจะแรงนะคะเนี่ยเด็กๆเขาก็จะเลือกทานอาหารที่เขาหิวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกดกาแฟมอคค่ามาลองชิมนะคะ กาแฟร้อน กินอาหารเสร็จเราก็ไปเดินชิลบรรยากาศนะคะ รับบรรยากาศการมาทะเลหน่อยนะคะ วิวทะเล เนี่ยเด็กๆก็จะไปเลือกเปลือกหอยนะคะ ไปเล่นเปลือกหอย เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆชอบนะ ได้หลาย feel นะคะ คือครบเครื่องเลยนะคะ อยู่ที่นี่ก็คือได้ทุก feel นะ บรรยากาศเขาดีนะคะ บรรยากาศดี feel ทะเล feel สระว่ายน้ำพักผ่อนนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆค่ะ